เฟรมนี้ดีต่อใจ รวมพลคนหล่อยุค 90 ในงานแต่งอนันดา เจริญตาเจริญใจไปหมดกับการรวมพลคนหล่อขั้นเทพแห่งยุค 90 ในงานวิวาห์แสนหวานของพระเอกเจ้าเสน่ห์ อนันดา เอเวอริแฮม เมื่อเหล่าพระเอกแห่งยุคนั้นมารวมตัวกันร่วมยินดีกับอนันดาและเจ้าสาวคนสวย สาวนัท นิชชา กันแบบพร้อมเพรียงไล่มาตั้งแต่ ตุ้ย ธีรภัทร โดม ปกรณ์ลัม ปีเตอร์ คอป ไดเรนดัน รวมทั้งตัวเจ้าบ่าวอย่างหนุ่มอนันดานั่นเอง เรียกว่าซีนนี้เล่นเอาสาวๆชาวเน็ตคอมเมนต์กันพร้อมเพรียงบอกว่าคือดีมีแต่คนหล่อเต็มไปหมด